ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ เจ็ดสิบเจ็ด กาลเวลาเป็นดั่งของไหล ที่กำลังไหลอยู่ กาลเวลาอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ มันดำรงอยู่แต่ในปัจจุบันขณะเท่านั้น แต่ความเชื่อ และสิ่งที่พวกคุณถูกปลูกฝังมาทั้งหลาย รวมถึงพลังงานแห่งการชอบดิ้นรนต่อสู้ของพวกคุณเองด้วย ก็ไปทำให้กาลเวลากลายเป็นสิ่งที่มีขอบเขตข้อจำกัดไปเสียแล้ว กาลเวลาในโฮโลเกม บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณนั้น คือระบบความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ระบบหนึ่ง ซึ่งระบบความเชื่อนี้ ได้หยั่งรากลึก และฝังแน่นอยู่ในแมทริกซ์ของพวกคุณอย่างมาก และรวมถึงฝังแน่นอยู่ในโปรแกรมทุกๆโปรแกรมที่ควบคุมกิจกรรมทางด้านความคิดของพวกคุณอยู่อีกด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะมีความเชื่อที่เหนียวแน่นแบบนี้เกี่ยวกับกาลเวลาอยู่ ไม่แบบใดก็แบบหนึ่ง พร้อมทั้งจะมีกฎและวิธีการต่างๆมากมายจนนับไม่ถ้วน ในการวัดกาลเวลาด้วย มนุษย์โลกทุกๆคนต่างก็เคยมีประสบการณ์กับการเลื่อนไหลของกาลเวลามาบ้างแล้ว เช่นในขณะที่พวกคุณกำลังทำงานที่น่าเบื่ออะไรสักอย่างอยู่ พวกคุณก็จะรู้สึกว่ากาลเวลามันช่างผ่านไปเชื่องช้าซะเหลือเกิน เป็นต้น แต่ในช่วงขณะที่พวกคุณกำลังมีความสุขอยู่กับกิจกรรมอะไรสักอย่างอยู่ พวกคุณก็จะรู้สึกว่ากาลเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน จนพวกคุณนึกสงสัยว่ากาลเวลามันหายไปไหน นี่แหละ คือการรับรู้กาลเวลาของพวกคุณละ และโปรดอย่าลืมว่า พลังงานจะคล้อยตามความคิดเสมอ เพราะฉะนั้น กาลเวลาจึงคล้อยตามความคิดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าความคิดของพวกคุณที่เกี่ยวกับกาลเวลานั้น ก็จะผุดขึ้นมาจากระบบความเชื่อ เกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณเองอีกต่อหนึ่ง ในฐานะที่เป็นมนุษย์โลกคนหนึ่ง พวกคุณจึงต้องติดอยู่ในแมทริกซ์ของกาลเวลานี้ แต่ในฐานะที่พวกคุณเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติรูปธรรมหนึ่ง พวกคุณก็สามารถที่จะก้าวออกมาจากแมทริกซ์ของกาลเวลาของโลก ที่มีข้อจำกัดอันนี้ได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความตระหนักรู้ ของพวกคุณเอง และก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของพวกคุณด้วย ลองมองดูความเชื่อทั้งหลายของพวกคุณเองดูสิ แล้วลองตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อของตัวเองดู เกี่ยวกับกาลเวลาดูสิ ลองสังเกตดูสิว่าพวกคุณพากันเคารพบูชากาลเวลาได้อย่างไร พวกคุณพากันปรารถนากาลเวลาได้อย่างไร พวกคุณพากันตีกรอบกิจกรรมต่างๆของตัวเองด้วยกรอบของกาลเวลาได้อย่างไร แล้วจากนั้นก็ลองมาสังเกตดูว่า การดิ้นรนต่อสู้ของพวกคุณ และสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นความเครียดของพวกคุณนั้น พวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากความเชื่อเหล่านี้ได้อย่างไร ต่อจากนั้นก็ให้ลองสังเกตดูอีก ว่าจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก ได้บรรลุความเชื่อที่เกี่ยวกับกาลเวลาเหล่านี้เอาไว้ได้อย่างไร ถ้าจะขอให้พวกคุณลองมองดูแมทริกซ์ของกาลเวลาด้วยวิธีการใหม่ๆบ้าง ก็คงจะเหมือนกับการไปถามปลา เกี่ยวกับน้ำที่มันว่ายอยู่นั่นแหละ หรือเหมือนกับการไปถามนก เกี่ยวกับอากาศที่มันบินอยู่นั่นแหละ เพราะว่าปลาก็จมอยู่แต่ในน้ำเหลือเกิน ส่วนนกก็จมอยู่ในอากาศเหลือเกิน จนพวกมันไม่สามารถรับรู้ถึงความแตกต่างได้ ดังนั้น ใครก็ตามที่ต้องการจะเข้าใจแนวความคิด เกี่ยวกับกาลเวลานี้ คนคนนั้นก็จะต้องรู้ซะก่อนว่า และก็จะต้องสืบสวนให้พบซะก่อนว่า แมทริกซ์ของพลังงานของกาลเวลานี้กำลังควบคุม และบงการชีวิตของตัวเขาเองอยู่อย่างไร ลองสังเกตดูว่า ตรงไหนบ้าง ที่กาลเวลาสะดุดสำหรับพวกคุณ และตรงไหนบ้าง ที่พวกคุณปล่อยให้มันไหลไปตามปกติ และลองสังเกตดูว่า บ่อยครั้งแค่ไหน ที่พวกคุณสามารถดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง จงฝึกฝน การนำเอาความตระหนักรู้ของตัวเอง เข้าไปอยู่ในปัจจุบันขณะ และจงเฝ้าสังเกตดูว่า พวกคุณพูดถึงกาลเวลาว่าอย่างไร เช่นว่า ฉันไม่เคยมีเวลาพอเลย เวลากำลังจะหมดแล้ว เวลาเร่งเข้ามาอีกแล้ว เป็นต้น และลองสังเกตดูว่าพวกคุณแชร์ความเชื่อที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับกาลเวลานี้ร่วมกันได้อย่างไร จงเล่นกับสิ่งนั้น จงทำให้มันเป็นเรื่องสนุกไปเลย เพราะว่าพวกคุณไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสกับมันก็ได้ เพราะว่ากาลเวลาไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พวกคุณอุปโลกมันขึ้นมาหรอก เพราะว่ามันสามารถเลื่อนไหลและยืดหยุ่นได้ เพราะฉะนั้น จงยินยอมให้ตัวเองยืดขยาย ความคิดเข้าไปอยู่ในแมทริกซ์ของพลังงาน ของปัจจุบันขณะอันยิ่งใหญ่ อลังการ และไร้ขีดจำกัดนั้นเสีย และจงจำไว้ว่า จากปัจจุบันขณะนี้เอง ที่พวกคุณจะสามารถก้าวออกมานอกกาลเวลาได้ และถ้าเมื่อใดที่พวกคุณได้ประสบกับกาลเวลาในแบบที่เป็นความเวิ้งว้างอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วแล้วก็ ก็จงยอมรับตัวเองเสีย และถ้าเมื่อใดที่พวกคุณได้ประสบกับปรากฏการณ์ Synchronicity แล้วล่ะก็ ก็จงยอมรับมันด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่านี่ก็เป็นการเลื่อนไหลของกาลเวลาด้วย เช่นเดียวกัน ด้วยรักจาก The Team